แหมทางเลือกกับทางนี่มัน เป็นเส้นทาง ดิฉันชอบตรงนี้อาจารย์หมอคะ คือสรุปสองเพลงนี้ไปในทิศทางเดียวกัน ถ้าเราฟังเนี่ยมันได้พลังบวก
ครับครับ
นะคะ แล้วก็คนเราเนี่ยบางทีมีนะอาจารย์ คิดว่าเส้นทางที่จะไปมันมีแค่เส้นเดียวมันไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่
เนาะ
เธอกำลังจะบอกว่าคนเราจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้เนี่ย
ค่ะ
มันมันไม่ใช่ว่าเราจะต้องเป็นหมอ
อืมอืม
ไม่ใช่ว่าเราจะ คือบางครั้งเนี่ยเด็กเนี่ยนะ เขาก็มีความมุ่งมั่นในการเข้ามหาวิทยาลัย
ค่ะ
แต่พอบางครั้งเนี่ยหลายคนที่ พอเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้ ไม่ได้คณะตามที่ตัวเองหวังไว้ บางคนเป๋เลยนะ
ใช่
บางคนนี่แบบ เกิดความท้อแท้เหนื่อยหน่าย แล้วก็ไปไม่เป็นเลย
ค่ะ
ไปไปไปต่อไม่ได้
ค่ะ
แต่บทเพลงของทางเนี่ยมันกำลังจะบอกว่าทุกคนเนี่ยจะสำเร็จ มีความสำเร็จในชีวิตได้ หรือจะมีความสุขในชีวิตได้ เราไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่น
อืมอืม
ขอให้เรามีเส้นทางของเราเอง
ค่ะ
เราเราทำได้หมด แล้วก็แล้วก็มันก็ประยุกต์ได้กับคนที่มีอาชีพในปัจจุบัน คุณทำอะไรก็ได้
ค่ะ
แต่ทำให้ ทำให้ดีที่สุดในงานของคุณ
ค่ะ
แล้วก็คุณก็จะประสบความสำเร็จ ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเป็นหมอแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ
ค่ะ
อะไรเงี้ยนะทำนองนั้นเป็นแบบนั้น มันสอนให้เราเนี่ย เหมือนกับในในเพลงอะนะฮะในเพลงตอนท้ายอะไรเงี้ยนะฮะมันบอกได้เลย ถนนไม่ได้มีเส้นเดียว
อืม
เส้นชัยไม่ได้มีเพียงหนึ่ง มันมีเท่ากับจำนวนชีวิต ทุกชีวิตที่ยอดเยี่ยม ใครจะบอกว่าใครจะต้องเหมือนใคร
อืม
ใครจะบอกว่าใครจะต้องเหมือนใคร อันนี้ก็ฝากเป็นให้กับพ่อแม่
ใช่
นะทุกคนนะว่าเราเนี่ยบางครั้งไม่จำเป็นจะต้องบังคับให้ลูกทำในสิ่งที่เขาไม่ชอบนะ
ค่ะ
ถนนไม่ได้มีเส้นเดียว เส้นชัยไม่ได้มีเพียงหนึ่ง
อืม
มันมีเท่ากับจำนวนชีวิต
อืม
ทุกคนประสบความสำเร็จได้ในจำนวนชีวิต พัน ในโลกนี้มีกี่พันล้านคนหรือสองสามพันล้านคนสามสี่ห้าพันสี่ห้าสี่พันล้านคน
ค่ะ
ทุกคนก็มีเส้นชัยของตัวเอง
ค่ะ แหมได้อะไรดีๆดิฉันว่า ดิฉันเพิ่งฟังจริงจังกับเพลงเพลงที่มีแนวคิดในพลังบวกที่ซ่อนไปในทุกประโยคเลยนะอาจารย์
ทำให้ทุกประโยค คือถ้าคนฟังแล้ว แล้วถ้าเราไม่อธิบาย อย่างเนี้ย อย่างผมเนี่ยวันนี้ก็ไปศูนย์วัฒนธรรม เราก็ยังมีมี เราอยากจะจัดคอนเสิร์ตแบบนี้อีก คอนเสิร์ตแบบเป็นเพลงแบบเพลงเพื่อ แต่ยังตั้งชื่อไม่ได้อะ คอนเสิร์ตเป็นเหมือนกับว่าฟัง เหมือนกับเป็นสอนคน
อืม
สอนให้เกิดแนวคิดหรืออะไรเงี้ยเราคงจะไปทำคอนเสิร์ตทั่วๆไปไม่ได้ ต้องเป็นคอนเสิร์ตแล้วเราอธิบายความหมายของเพลงไปให้คน
อือๆ
แล้วคนที่ฟังเราเขาจะได้อะไรกลับไปเยอะเลยแล้วก็มีความสุขอย่างนี้มันสอนเราแน่ๆเลยนะอย่างเพลงทางเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สอน สอนสอนพ่อแม่ผู้ปกครองนะ
ใช่
เราเราเราก็จะเห็นว่าพ่อพ่อแม่ผู้ปกครองบางครั้งก็ ก็มักจะ มักจะแบบเหมือนกับว่าบังคับนะลูกหลานให้จะต้องอย่างนี้จะต้องอย่างนี้จะต้องอย่างนี้นะฮะบางครั้งลูกหลานบางคนก็โอเคฟังตามแต่บางคนนี่ก็เกิด reject เกิดต่อต้านก็มีนะ
อือฮึ
ถ้าสมมติว่า ถ้าพ่อแม่เนี่ยบางครั้งทำใจไม่ได้ลูกไม่ได้สามารถที่จะสอบ เข้าในคณะที่แม่หวังหรือเขาหวัง นะก็ให้เราฟังเพลงนี้ แล้วเราก็จะต้องเข้าใจ คนเราจะประสบความสำเร็จสำเร็จได้นะ ถนนไม่ได้มีเส้นเดียว
อืม
เส้นชัยไม่ได้มีเพียงหนึ่งใช่ไหมฮะ
อา นี่ค่ะคุณผู้ฟังคะ มันได้อะไรหลายอย่าง จากการใช้ชีวิต แล้วก็ได้ประสบการณ์ แล้ว ย สิ่งสำคัญนะคะ ดิฉันว่ากำลังใจกับใจที่เข้มแข็ง คือก้าวเดิน เอา สอง เพลงมาบวกกันนะ
มารวมกัน
มารวมกันน่ะ ดิฉันจับได้อยู่คำหนึ่ง คือการที่จะ ใช้ชีวิตเนี่ย มันต้องมุ่งมั่นแล้วก็มั่นคงด้วยนะ
อย่างพอทางปั๊บสมมติว่าเราถนนไม่ได้มีเส้นเดียวใช่ไหม
ค่ะ
เส้นชัยไม่ได้มีเพียงหนึ่งพอเราได้ถึงเส้นชัยตามที่เราต้องการละ
อา
เราก็ต้อง เราก็ต้องพยายามทำงานเราให้ดีที่สุด
ค่ะ
นะขึ้นอย่างมั่นคงลงให้สง่า
ค่ะ
ยืนสู้ปัญหากล้าเดินต่อไป ทำสิ่งที่ดีเลือกทางที่ใช่เป็นอย่างภูมิใจเพราะได้เลือกเอง
อืม ทุกประโยคจริง ๆ นะคุณหมอเนาะ
ทุกประโยคเลยฮะ
อืม
ตั้งแต่ ทางที่ก้าวเดินทุกวันเรื่อยมา อันนี้ก็เริ่มต้นของเพลงอ่าถ้าใครถ้าใครแบบอยากจะอินกับเพลงนี้นะเปิดเลยเที่ยวเลยฮะ
ค่ะ
ทั้งเพลงทางเลือกกับทางที่จริงเรามีเพลงเยอะเลยนะที่มีความหมายที่ให้พลังบวกแล้วก็ให้กำลังใจในชีวิตเสริมสร้างพลัง
อืม
เราก็อย่านึกว่ามันจะช่วยไม่ได้เพลงนี้มันมี มันมีความมหัศจรรย์นะเหมือนกันหนังสือที่ผมแต่งมหัศจรรย์ของดนตรี นะมหัศจรรย์แห่งเพลงมันมีความมหัศจรรย์มากเลยนะ
อืม ค่ะ
มันสอนเราเราไม่ใช่จำเป็นต้องฟังแต่เพลงรักๆใคร่ๆนะ
ค่ะ
เราฟังเพลงที่มันมี เอ่อ ที่สร้างสรรค์สภาพจิตของเราก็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 ได้นะครับ
อืม ค่ะ คำว่าศรัทธากับความเชื่อ ให้คุณหมอพูดถึงความแตกต่างตรงนี้หน่อยค่ะ
ศรัทธากับความเชื่อโอ๊ยตายละ
ค่ะ <chuckles>
ศรัทธากับความเชื่อเหรอ
ค่ะ
อืมมัน
ศรัทธาดูดูจะดูจะลึกกว่าไหมคะ
ศรัทธาอืม มันไปมันใกล้ๆกันมากเลยเนาะ
ใช่
โอ้ให้ definition เลยเหรอแบบผมก็ไม่ใช่นัก นักปรัชญาก็ศรัทธาศรัทธามันก็ลึกกว่าเนาะ
มันลึกอะ
มันลึกมันลึกล้ำ ความเชื่อเราก็เชื่อแต่ แต่มันยังไม่ไม่ลึกเท่าศรัทธานะ
ใช่ค่ะ
ศรัทธานี่บางครั้งเราไปห้ามเขาไม่ได้เลย
ค่ะ
ห้ามเขาไม่ได้เลยนะ
อืม
มันมันไปมากกว่าจุดหนึ่งหลายจุดเลย
ค่ะ
นะอย่างคุณศรัทธาในศาสนาอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหม มันมันมันลึกกว่านะ
ค่ะ เพราะดิฉันเห็นเพลงคุณหมอเนี่ยมีคำว่าศรัทธาด้วย
ครับ
ค่ะใช้คำลึกนะ
ครับ
นะคะ
ใช่
ค่ะแต่ศรัทธาในคุณงามความดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ความศรัทธาเนี่ยความเชื่อที่ลึกแล้วก็มั่นคงเนี่ยก็จะเกิดความศรัทธานะคะคุณผู้ฟังแต่ในความศรัทธานั้นต้องมีปัญญาในการพิจารณาด้วย
ครับทุกอย่างต้องมีปัญญา
นะคะ
ครับ
ตรงนี้สำคัญเลย
ก็แบบที่บอกไงบางครั้งเนี่ยเราก็ อย่างบางคนเนี่ยเขา แบบที่เล่าให้ฟังเมื่อตอนต้นรายการสมมติเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ยบางครั้งในที่สุดก็ต้องอาศัยปัญญาของเขา
ค่ะ
ว่าคนนั้นจะมีปัญญาที่จะแก้ปัญหาเขาได้ไหม
อืม
ถ้าเกิดไม่มีปัญญาหรือมีอะไรเป็นเส้นผมบางภูเขาเขาก็ไปต่อไม่ได้นะ
ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกวันนี้ปัญหาสังคมปัญหาครอบครัวมีมากขึ้น
ครับ
คุณหมอโลกมันอาจจะเปลี่ยนไปกว่าเมื่อก่อน มันก็เลยทำให้
อืมใช่มันเปลี่ยนด้วยความรวดเร็วด้วย
มัน นะรวดเร็วมาก
มันเปลี่ยนเปลี่ยนด้วยความรวดเร็วทำให้คนตามไม่ทัน
ค่ะ
ทำให้คนตามไม่ทันคนอยู่ยากขึ้น แล้วก็ ด้วยมันมันหลายอย่างมากเลยนะ สมัยก่อนเนี่ยคนเนี่ย สมมติได้เงินเดือนสมมติว่าเกิดเนี่ยรุ่นรุ่นผมก็ได้เนี่ยได้เงินเดือนบำนาญมาสามสี่หมื่น
อืม
นะคิดว่าอยู่ได้นะแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนก็อยู่ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่คนรุ่นรุ่นเราเนี่ยรุ่นผมเนี่ยจะต้องมาอยู่ใน ในสังสังคมปัจจุบันซึ่งบำนาญสามสี่หมื่นมันไม่พอใช้
เดี๋ยวคนต่างจังหวัดนะคะคุณผู้ฟังบอกว่าคุณหมอสามสี่หมื่นหมื่นเดียวฉันก็พอใช้แล้วคุณหมอใช้อะไร
ใช่ก็พอใช้ ไม่ไม่แต่แต่หมายถึงว่า แต่ละคนมันสังคมไม่เหมือนกันไงฮะ
ค่ะค่ะ
สังคมของเราบางครั้งเราจะต้องแบบเออมีโทรศัพท์มือถือใช่ไหมมีเสียค่าเน็ตใช่ป่ะเรายังเรายังมีเพื่อนฝูงมีสังคมเดี๋ยวคนนู้นเสียชีวิตต้องไปงานส่งงานศพอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมหมายถึงว่าเราเนี่ยจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นนะเพิ่มมากขึ้นภาษีสังคมด้วยเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ภาษีสังคมอะค่ะ ค่ะ
มันก็อย่างเพื่อนผมหลายคนเนี่ยที่ได้ได้บำนาญไปตอนนี้นะบางคนเนี่ยยังต้องมานั่งขายของออนไลน์ผมถามว่าทำไมอ่ะเขาบอกว่านี่เขาไม่พอใช้
ไม่พอใช้
ไม่พอใช้นะเราก็นึกไม่ถึงนะอย่างฟังดูเผินๆสามสี่หมื่นมันพอใช้นะแต่จริงๆไม่พอใช้
ค่ะ ใช่ ดูมันเยอะนะ
มันเยอะแหมสมมติว่าเขามีครอบครัวมีลูก มีลูกบางบางครั้งเนี่ย ลูกของเขาหลานของเขาลูกเอาเอาพูดง่ายๆลูกเนี่ยเริ่มทำงานทำงานปรากฏว่า ลูกเขาก็ต้องดูแล ดูแลหลานใช่ไหมดูแลลูกของเขาซึ่งเขาไม่พอใช้เขาต้องมาขอคุณพ่อคุณแม่
โอ้ใช่
ใช่ปะคุณแม่ก็ต้องช่วยจ่ายใช่ไหมเพราะฉะนั้นสมมติเรามีอยู่สี่หมื่นปั๊บ
อืม อืม
นี่เงินเดือนประมาณสี่หมื่นต้องไปช่วยจ่ายเขาเงี้ย
ค่ะ
จ่ายบัตรเครดิตให้เขาอะไรเงี้ย
<chuckles>
มันก็ไม่พอใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราต้องยอมรับนะว่ามีลูกคนหนึ่งเนี่ยเราต้องให้เรียนเยอะมากเลยใช่ไหม
อ๋อค่ะ อือฮึ ใช่
ต้องให้เรียนเยอะมากเลยเขา
ค่ะ ค่ะ
แล้วลูกเดี๋ยวนี้ก็มีมือถืออีกต้องเสียค่าอินเทอร์เน็ตอีกเสียค่านู่นค่านี่เต็มไปหมดเรียนร้องเพลงเรียนเต้นรำเรียนอะไรอ่ะกีฬาเรียนว่ายน้ำเรียนเทควันโดอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
ค่ะ นี่แหละค่ะ คือ ภาษีสังคมแล้วก็ เอ่อ เราจะ เอาตัวเงินเป็นตัวตั้งไม่ได้คุณผู้ฟัง อย่างที่คุณหมอพูดจริงๆ ต่างจังหวัดอาจจะค่าใช้จ่ายน้อยนะคะ หรือสังคมเล็กๆนะคะ เราอยู่กันอย่างสงบสงบอาจจะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ เบี้ยคนชราก็ยังพอใช้กันอยู่นะคะ แต่ถ้ามาอยู่ในเมืองคุณผู้ฟัง ความหลากหลายกับสังคมที่มีอยู่นั้นก็คือคุณหมอเนี่ยมีสังคมเยอะแต่สังคมที่ดีด้วยนะคุณผู้ฟัง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น แต่ละสังคมมีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นค่ะ
ครับ
เอาละค่ะ คุณผู้ฟังคะ ยังไม่จบค่ะ ชั่วโมงหน้าเรามาต่อกันอีก ยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่คุณหมอ ค่อยๆแคะออกมานะคะ ดิฉันชอบฟังคุณหมอพูด เพราะว่าสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย เราไม่ได้ประสบพบเจอนะคะ แล้วก็อีกหลายอย่างที่เป็นปัญหาของโรคภัยไข้เจ็บ โดยเฉพาะ เรื่องของการบำบัดด้านจิตใจเนี่ย ชอบฟังค่ะ เอาละค่ะ มอบเพลงเพราะๆให้กับคุณผู้ฟัง จดเบอร์โทรศัพท์ของปัญจศรีไว้ก่อน ดูแลร่างกายสังขารพร้อมกับจิตใจไปด้วยกันนะคะ ศูนย์หกสอง ค่ะ สี่หกสอง ห้าสามห้าสี่ ศูนย์หกสอง สี่หกสอง ห้าสามห้าห้า ศูนย์หกสอง สี่หกสอง ห้าสามห้าหก ค่ะ ปัญจศรีคุณภาพคู่คุณธรรม ปัญจศรีความ